เดี๋ยว <coughs> มาพูดถึงเรื่องการทำ Fourier transform เนาะ Fourier series เนาะง่ายๆ basic สุดเลยก็คือเดี๋ยวเราดูรูปนี้ก่อนก็ได้นะครับเราจะแปลงสัญญาณนะที่เป็นTime Domain ให้เป็น Frequency Domain เนาะอย่างรูปตัวเนี้ยนะครับ basic ที่สุดก็คือฟังก์ชัน sin เนาะ sine wave ที่มันมี single frequency นะครับ <coughs> เราใส่เข้าไปเนาะ amplitude ตรงนี้คือ A พอเรา transform มาเป็น Fourier มันก็จะเป็นความถี่อ่ะมันก็จะเป็นความถี่เท่ากับความถี่ของไซน์นี้แล้วก็ amplitude ก็เท่ากับ A อ๋อทีนี้ใน simulator เราทำยังไงในที่นี้ผมก็วาดรูป basic เลยก็คือป้อนแหล่งจ่ายนะแล้วก็ผมก็กำหนดตัวนี้ให้เป็นรูปไซน์นะครับ ก็คือ DC เป็น0ก่อน offset แล้วก็ amplitude เป็น1นะแล้วก็ความถี่สัก 1K นะครับ แค่นี้ก่อนเลย แล้วเราก็ simulation ออกมานะก็ต้องเป็น transient นะครับ simulation ออกมาเดี๋ยวผม add graph นะครับ V out นะครับเห็นไหมครับรูปคลื่นตัวนี้มันก็จะเป็นความถี่เท่ากับ1กิโลเฮิรตซ์เนาะ amplitude ตัวนี้ก็คือเป็น 1 ทีนี้เราจะทำรูปตัวนี้ให้เป็นฟูเรียทำได้ไงนะในตัว LTspice ค่อนข้างง่ายเนาะเราคลิกขวานะแล้วก็ไปที่ view นะครับแล้วก็ไปที่ fast Fourier transform นะครับตัวนี้สมมุติว่าผมยังไม่ได้กำหนดอะไรเนาะให้เป็น default ก่อน เพราะผมไม่อยากได้พูดตัวทฤษฎีมาก เช่น การกำหนดจุดนะครับ การทำ Windows Size เนาะ filter ต่างๆ Windows เนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ตัวนี้เราต้องไปอ่านในรายละเอียดว่าตัวสัญญาณเราเนี่ยเราต้องการให้ตรง Windows เราจะครอบด้วยฟังก์ชันของอะไรนะครับ ในนี้ผมเป็น none ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็จำนวนจุดตัว point เนี่ยเป็น binomial เรา basic ก่อนเลย 3 ก่อนเลยให้ default ไว้นะครับ รายละเอียดท่านถ้าอยากได้ตัวอื่นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มเติมมาไป แต่ว่าเนี้ยพอเราเข้าหน้านี้เราก็ config ตามนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ config แล้วก็กดโอเคไปนะครับ มันก็จะ generate เป็นFrequency Domain เห็นไหมแกนข้างล่างก็เป็น log scale ตามความถี่ แล้วความถี่ที่มัน dominant เห็นไหมครับ1กิโลเฮิรตซ์เห็นไหมครับนะจริงๆ ถ้าจะมีเห็นไหมครับตัวนี้จะมีharmonic อื่นอยู่แต่ว่า มันก็น้อยมากๆนะครับ น้อยมากๆเป็นลบ60 dB จริงๆ ถ้าเป็น ideal เนี่ย ถ้าเป็น ideal นะ ถ้าเป็น ideal ก็คือ มันก็จะเป็นแท่งอย่างนี้ขึ้นมาแท่งเดียวเลยเนาะนะครับ อันนี้ก็จะค่อนข้างซิมใกล้ๆส่วนของความเป็นจริงหน่อย ก็คือมันจะมีbandwidth บ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อาจจะมีharmonic บ้างนะครับนะ ความถี่ก็จะเท่ากับ1กิโลเฮิรตซ์นะครับทีนี้ เราเริ่มยังไงต่อดี สมมุติว่าเราต้องการทำให้สัญญาณตัวนี้ให้มันเป็นผม save ก่อนให้มันเป็นสัญญาณรูป Periodic อย่างเงี้ยที่เป็นรูป square ก็ได้นะครับ ผลของมันก็คือตัวนี้มันเป็น peak to peak เนาะก็คือ amplitude มัน นะครับ ก็จะเกิดความถี่ที่เป็น harmonic คี่เห็นไหมเป็น even เนี่ยเขาบอกว่า harmonic มันจะเป็น0เช่น ถ้าเราให้ความถี่ตัวนี้เป็น 1K มันก็จะเกิด 1K 3K 5K อะไรเงี้ย ถ้าตรงนี้เป็น 100 เฮิรตซ์ ตัวนี้ก็จะเป็น 300 เฮิรตซ์เป็น 500 เฮิรตซ์ก็คือเป็นจำนวนเท่าที่เป็นเลขคี่เห็นไหมครับ an โดย n เป็นจำนวนเลขคี่นะครับนะก็เรียกว่า harmonic ของมัน นะนี่เรามาดูในตัว simulator มันจะเป็นจริงไหมนะครับ เดี๋ยวค่อย save กันนะครับ ผมเปิด ผมวาดไว้ละในเบื้องต้นนะครับ โอเค ตัวเพานะ ตัวเพาตัวนี้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราคลิกขวาดูมันก่อนนะครับ เราก็กำหนดให้เป็น V ขนาด 1 โวลต์นะครับ จริงๆตัว time rise time fall time เนี่ย ถ้าเราไม่กำหนดเลยให้เป็น0เนี่ย สัญญาณมันจะถ่างมันจะมี rise time fall time ที่เป็น default ของระบบอยู่ แต่ว่าผมใส่เข้าไป 0.01 เนี่ย มันจะเข้าใกล้ ideal จริงๆ เราใส่ 0.001 นาโนอะไรอย่างนี้ก็ได้ sec นะ แต่ว่าอันนี้แค่นี้ก็อาจจะเพียงพอ แล้วก็เรากำหนดพวกนี้เป็นกำหนดความถี่มัน นะ ก็คือ 1 หารด้วย2 microsec นะ ก็เท่ากับกี่เฮิร์ตก็ว่ากันไปเนาะ นะก็ 500 เฮิร์ตอะไรเงี้ยนะครับ หรือเราจะกำหนดตัวนี้ให้เป็น 4 ตัวนี้ก็เป็น 8 ก็ได้ครับ ก็คือพยายามทำให้มันเป็นเลขจำหมายถึงว่าเป็นค่าที่มัน 50%นะเท่ากันเนาะ เพราะนั้น 4 ก็จะเป็น 8 เนาะ เมื่อกี้เรากำหนดอะไรเป็น เดี๋ยวผมดู cancel ไปก่อน เมื่อกี้เรากำหนดเป็น1 microsec กับ2 microsec เนาะในเบื้องต้นนี้ผมก็ทำงาน simulate ดู เราดูนะครับ โอเค เดี๋ยวสเกลมัน ตัวนี้สัก2โวลต์ก็ได้นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะเข้าใกล้เป็น ideal แล้วนะ คือหมายถ้าจะเป็นสี่เหลี่ยมลองดูนะ ผมให้ดูอย่างนี้ ผมให้ดูว่าถ้ากรณีที่เรากำหนดตัวนี้เป็น0หรือไม่กำหนดเลยเนี่ย ปล่อยว่างๆไว้มันจะเป็นยังไงอ่ะ เป็น0ปุ๊บ ลองดูนะ เห็นไหมครับว่า สัญญาณอ่ะ มันจะถ่าง นะครับ มากกว่า อ๋อ อันนี้ก็เป็น default ของตัวโปรแกรมเนาะ อันนี้ก็เราอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง ถ้าเราต้องการ ideal มากๆเนี่ย เราอาจจะต้องกำหนดตัวเนี้ยให้มันน้อยมาก เมื่อกี้เรากำหนดไป2ตำแหน่งนะส่วนผมกำหนดเป็น3ตำแหน่งลองดู1นาโน โอเค มันก็จะแคบมากๆแล้วนะครับ ครับ ก็จะเป็นเหมือน ideal แล้วนะครับ ทีนี้ จากตรงเนี้ยนะครับ เราจะให้มัน จริงๆ ตัวนี้เห็นไหมครับ มันมี0กับ1นะครับ เอางี้ ผมจะให้มันเหมือนกับตัวอันนี้ก่อนดีกว่า คือมันเป็นไฟ AC เนาะ มีบวกกับลบเนาะ เดี๋ยวเราตั้งให้มันเป็น AC ดีกว่า นะครับ ระดับแรงดันนะ initial สมมติว่าผม initial แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันตั้งเดี๋ยวนะ ลองซิมดูก่อน นี่เราเป็น2นะเป็น2กับลบ2โอเคนะครับนะครับก็คือเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เรามาดูว่าตัวเนี้ย กราฟของ Fourier Transform มันเป็นยังไง แน่นอนมันเกิด ไหมครับความถี่ fundamental นะ0 dB แล้วก็พวกนี้เป็นความถี่ harmonic ซึ่งเป็น harmonic ที่เลขคี่ด้วยเป็นยังไงลองดูนะผมก็จะ mark ให้นะครับ mark อันนี้ mark ที่1ความถี่1หารด้วย2ก็คือเท่ากับ500กิโลเฮิรตซ์เห็นไหมครับอันนี้ผมอาจจะ mark ไม่ค่อยตรงนะ ประมาณ500กิโลเฮิรตซ์เพราะนั้นความถี่ที่มันเกิดขึ้น harmonic ที่1นะครับก็คือต้องเกิดเป็น3เท่านะเพราะนั้น500เฮิรตซ์500กิโลเฮิรตซ์ตัวนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ 1.5 ใช่ไหมครับเรามาดู 1.5 ไหม ผม mark กัน mark 1นะครับแล้วก็ผมก็ mark เข้าไปอีก mark 2แถวๆนี้แหละ โอเคเห็นไหมครับ mark ที่2ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ 1.5 mark 1เนาะ500กิโลเฮิรตซ์ก็คือเป็น3เท่าของตัวนี้นะครับนะครับก็เป็น harmonic ที่2นะครับทีนี้เรา mark เข้าไปอีกลองดูซิตัวนี้ต้องเป็น5ถูกไหมครับเป็น harmonic คี่ต้องเป็น5อ้าวทำไมมัน mark ไม่ได้แล้ว อุ้ย โอเค ไม่เป็นไร นะครับ เอา marker 1ไปก่อน อันนี้ marker 2นะครับ อันนี้ marker 1อ๋อเห็นไหมครับ marker 2เนี่ยผมเลื่อนมาตรงตำแหน่งที่3ก็คือเป็น5เท่าเนาะก็เป็น 2.5 นะครับตัวนี้โอเคโทษที 2.5 นะครับ นี่ก็เป็น 2.5 เห็นไหมครับเป็น5เท่านะก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ผมไม่แน่ใจสมมติทีนี้เราอยากไปดูตรงนี้เนาะเราจะดูสเกลใหม่สเกลตัวนี้มันเริ่มต้นที่ 100K เนาะส่วนผมเริ่มที่0 0นะแล้วตัวนี้ไปจบเราไม่ต้องเอาเยอะก็ได้เอาสัก20 เมกพอไหมเอา3นี่ก็จริงๆ10 เมกก็เกินละ10 เมก 10 เมกะเฮิรตซ์ ลองดูนะได้ไหมเห็นไหมครับ ตอนนี้มันก็ยังมาลงที่ 100K อยู่ดีนะผมไม่แน่ใจว่าเราสามารถทำได้ต่ำกว่านั้นไหม เห็นไหมครับ harmonic ของมันเนาะ ผมลองอีกที ผมไม่เป็น log scale แล้วกัน นะครับ ความถี่ก็ยังเป็น100 เฮิรตซ์อยู่เลยอะ ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถทำต่ำกว่านี้ไม่ได้เหรอสมมติว่าเอาเป็นสัก1 เฮิรตซ์แล้วกัน ได้ไหม1 เฮิรตซ์ได้นะครับ ทีนี้ถ้าต่ำกว่านี้ได้ไหมคืออย่างนี้ผมจะทำอันนี้ให้ดูสมมติว่าเป็นตัวนี้ 0.1 เฮิรตซ์ โอเคได้นะครับ ก็ mark แล้วก็ marker ไว้ได้นะครับก็ตามสเกลที่เราต้องการ อันนี้ก็เปลี่ยนอันนี้สเกลอีกแล้ว5 เมกมา ไม่ต้องเอาเยอะมากนะครับนะ ก็เปลี่ยนตามสเกลที่เราต้องการทีนี้ สมมุติว่าผม เปลี่ยนไอ้ตัวเนี้ยนะครับสัญญาณตัวเนี้ยนะครับให้มีเฉพาะบวกอย่างเดียวคือ0กับ1ผลมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรา simulation ดูก่อนผลก็คือตัวนี้เราดูตัวนี้ก่อนนะครับ แรงดันตัวนี้คือต้นตัวนี้ผมให้เป็น2โวลต์ เห็นไหมครับว่ามันไม่มีแรงดันที่เป็นลบแล้วนะครับมันมีแรงดันที่เป็นบวกอย่างเดียวซึ่งนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า DC ของมันมันจะมี DC คือค่าเฉลี่ยของตัวนี้ก็คือที่ประมาณเท่าไหร่ครับ 0.5 โวลต์ DC ก็คือความถี่เท่าไหร่ก็คือความถี่0โวลต์เนาะอันนี้ความถี่ความถี่0เฮิรตซ์อันนี้ความถี่0เฮิรตซ์เนี่ยมันไม่มีแรงดัน เนาะมันไม่มีความถี่มันไม่มีขนาดเนาะทีนี้ถ้าเราลองเอาตัวเนี้ยนะครับ เอาทำเป็นฟูเรียสิแล้วจะเกิดอะไรเกิดขึ้น ถ้าเทียบกับเมื่อกี้นะครับ โอเค นะ ทีนี้เราตั้งสเกลใหม่ เอาเป็น linear ธรรมดา0ทีนี้เอาสัก อย่างที่ผมบอกคือ5เมกก็พอแล้ว นะครับทีนี้ trig ก็จะเป็นสัก สมมติว่า1เมกเป็นยังไง ตัวนี้ได้สูงสุดแค่ 0.1 เมกเหรอ 0.001 อ่ะ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยมันจะมีอะไรมีไฟ DC อยู่เนาะหรือว่าความถี่คือที่0เฮิรตซ์นั่นเองนะตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้จะเริ่มค่าออกมาเห็นไหมจากปกติ มันไม่มีเนาะถ้าตรงนี้ มันเริ่มจาก0แล้วเนี่ย0ไม่มีเดี๋ยวตรงนี้น่าจะเปลี่ยนได้นะ งั้น0 อันนี้ trig 5กับ 5 เมื่อกี้เราทำเหมือนเมื่อกี้ที่ได้ไหมได้ไหมครับเนี่ยมันจะมีความถี่ที่ศูนย์อยู่ตัวนี้ นะครับ เราใส่เป็นลบได้ไหมวะ-10อย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ต่ำสุดได้แค่ศูนย์เนาะเห็นไหมครับว่าจะมีแรงดันอยู่ตรงนี้อยู่เนาะมันก็คือค่าเฉลี่ยนั่นเอง นะมันคือค่าเฉลี่ยของตัวนี้นั่นเองนะครับนะ ไหนๆก็ทำนี่ละเมื่อกี้เราดูแล้วนะครับก็คือเรามองเป็นไซน์ธรรมดามองเป็น pulse เนาะมองเป็น pulse ถ้า pulse ที่มีสัญญาณบวกกับลบเนี่ยก็คือค่าเฉลี่ยมันเป็นศูนย์เนี่ยมันก็จะไม่มีไฟ DC เกิดขึ้น แต่ถ้ามี amplitude ด้วยเห็นไหมมันมีความถี่ขึ้นมันจะมี DC เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ส่วนที่เป็น DC เข้ามาเกี่ยวข้อง